เป็นนั้นว่าของที่เตรียมไว้ นี่คือพริกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เราก็มีน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าแม่ออน ก็ปรุงไว้แล้ว เอาน้ำปลาร้าลงเด้อค่ะ ใส่กับพริก น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าลง คนแล้วก็บีบมะนาวค่ะ มะนาวแม่ออนใส่ไปเลยหนึ่งลูก ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะเลยเด้อพี่น้องเด้อ แม่ออนใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะไปเลยค่ะ แล้วก็คนๆค่ะ แม่ออนบ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อเพราะว่าอย่างผงชูรสอยู่ในน้ำปลาร้าแม่ออนรู้สึกว่ามันอาจจะเยอะไป เยอะไปเรียบร้อยแล้ว ขอชิมจักหน้อยอันนิ้วแตะๆแซ่บแล้วได้พี่น้อง น้ำปลาร้าเขาโอเคแล้ว หมูที่แม่ออนเตรียมไว้ลงเลยค่ะ หมูเอาออก แล้วก็กุ้งที่แม่ออนเตรียมไว้โอ้คือมีน้ำใช่ปะน้ำที่เราลวกนะ แล้วก็วันนี้มีปูอัดค่ะ ลงไปลงไป แล้วก็มะเขือเทศแม่ออนลืมหั่นมะเขือเทศค่ะ บางหน่วยก็สิหั่นบางหน่วยก็สิเอาลงเป็นลูกเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาสีสัน แบบนี้ไปเลยค่ะ ที่เหลือแม่ออนก็จะเอาลงเป็นลูกไปเลยเด้อค่ะ กินสดๆไปเลย แม่นบ่พี่น้อง อันนี้ลงทั้งลูกไปเลยค่ะ เป็นสลัด สลัด อันนี้ก็แตงกวาค่ะพี่น้อง มีอะไรก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ผัก ผักชีบ้านเฮาหรือว่าข้อเหยียนค่ะเด้อ ใส่ไปเลยค่ะ ทั้งรากทั้งใบเนาะพี่น้องใส่ไปเลย มีรากน้อยก็จะหว่านไว้แล้วพี่น้องค่ะ ใส่ไป เราก็ลุยลุยแล้วอันนี้ผักขึ้นช่ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ขึ้นช่าย บ้านนี้เขาบ่ค่อยกินใบ เราชอบใช่ไหม คนไทยชอบกินใบ ฝรั่งบ่มัก ฝรั่งกินแต่ก้าน แม่อรใส่ไปแบบนี้เลยจุใจเลยค่ะยำสลัดผัก แม่นบ่พี่น้อง ใส่เข้าไปจุใจ จุใจ ตามด้วยมาม่าของเรานะคะ มาม่าที่แม่อร อันนี้ไว้แล้วนี่ ตามด้วย นี่ ยำเขาก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ แม่อรก็ จะโคเลครบๆลงไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มันถึงเส้นค่อยบ่ล่ะ แม่อรต้องเอาช้อนซอยพอ ทั้งมือทั้งช้อนเด้อ พี่น้องค่ะเพราะว่าน้ำมันสิบ่ถึก ขยี้เส้นให้มันแยกออกจากกันก่อน แม่อรสิจกเอาทั้งก้นมัน เดี๋ยวค่อยตามด้วย ถั่วลิสงนะคะ นี่ก็ถั่วลิสงค่ะลงไปเลย ของแซ่บใส่หลายแซ่บหลาย หอมน้ำปลาร้านงนงนัวนัว เดี๋ยวปลาร้าอย่างเดียวแม่อรสิบอกเด้อตอนนี้บอกบ่ได้เพราะเขายังไม่ได้ค่าโฆษณาเขา <laughs> พูดแล้วพี่น้องค่ะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการจัดจานกันนะคะพุ่นนะพี่น้องค่ะแต่แซ่บเด้อ พุ่นนะเส้นมาม่า ยั่วยั่วยวนยวนเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ โอเค ดูหน้าตา ยำของแม่อร ก็จะ